อันนี้ละคุณพ่อแม่เฮาเอ๋ย ละคุณผู้ฟังเอ๋ย ละมาขอกราบเล่าเรื่องท่านหลวงปู่กงมา จิรปุญโญเด้อนั่นแม่นฉายาทาน บ้านโคกศรีสุพรรณบุญเมืองสกลท่านเกิดอยู่ พ่อซื้อบูแม่นั่นน้ำสันซื้อว่านวล วงก็สอนอันเจ้าตะกุนเก่าเดิมหลัง เป็นคนมีศีลธรรมตั้งแต่เยาดอกยังน้อย เป็นผู้นำหรือนายห้อยควายไทยข้าง ตัง และเคยมีเมียอยู่สอนนอนข้างนั้นทางเขา อายุเศร้าหาเจ้าได้มีคู่นั้นชีวิต ได้มีพัญญาซ่อนลูกก็มีอยู่ในท้อง บุญบ่มีปองนั้นพอขันท้องนั้นแก่ โอ้ยเด่น ลูกแม่ตายจากซ้ำอยู่ในท้องดอกหอมกัน แต่ทั้งสองครั้งนั้น หลวงปู่น้ำตาไหลเด้ นอ บ่สดใสทั้งชีวิตโลกคนก็ควรใหญ่ พ่อเมียไทยก็เลยโอ้โอละโน หลุดแหนงนาย ไปทางโลกก็บ่ได้สิหันเข้าใส่พระธรรม พุทธศักราชลำสองสี่หกปลาย หกเก้าเด้อคุณยายได้บวชเป็นพระสงฆ์เจ้า สายมหานิกายเงาแต่เดิมท่านั้นมา ก่อน อาจันโทบวชให้แต่ปางกี่ดอกเก่านาน จำพรรษาอยู่บ้านวัดนั้นซื้อบึงถ้วย มีสหธรรมิกคู่กันขั้นสองทาน พากันหนีไกลบ้านไปบำเพ็ญประเทศต่าง ละไทยกับลาวออกพม่า จังปืนเข้าดอกสู่ไทย กรรมฐานนอไทยหลวงปู่กะพวมดัง มีพลังทำสูงประเทศไทยกะลือลัน คือพระอาจารย์มันอรหันต์ลูกเก่าดอกลูกเก่า ขอขมากราบเจ้าขอน้อมให้เบิ่งแยง ได้พบความมาดเมงอยู่บ้านซื้อดอกสามหง ละคุณผู้ฟังเอ๋ย อำเภอศรีสงครามแห่งนครพนมพี ขอเป็นสาวนุสิทานปฏิญาณได้ขอเพิ่ง มาขอเป็นลูกผึ่งลูกเทียนเจ้าได้กล่าวขอ ได้มอบตัวเมื่อพอ เป็นฝ่ายสานุศิษย์ ปู่คงมาคนิ่งคิดไปแต่ทำนอบัง ศิษย์นำคู่บูชาเจ้าคนเอา ต้องมี พอ โอ้ยเด่นอ ต้องมีก็แกนเงาให้สอนเศร้านั่นสั่งแรง มายติไม้แมงทางฝ่ายเมืองอุบล อยู่วัดบูรพารามบอนปูเสานั้นเคยยัง พาปัญญาพิสันเจ้าอุปชานั้นองศา หนูจิตตาปัญโยอุปชาผู้บวชให้ในครั้งนั้นเถื่อสองพี่น้องเอ๋ยจากนั้นไปมองข้องของเก่าอยู่ในวัด บ่ได้ตีน้ำเขาเขาป่าดงขั้นแดนใหม่ ปีเจ็ดศูนย์ให้จำไว้ยัตติธรรมดอกสายไม้ ธรรมยุทธกะจังได้แต่วันนั้นดอกโตมา ผีปลาหลอกปลาสาบ่ได้ว่าดอกทางใด นอนในไผ่ในเขาป่าปะน้อมคันดงคอย ป่าสะหัวหัวบ้านทั้งกุดชุ่มบ้านคำเมตยาโสธรแก้วกำแต่ปางกี่ได้อยู่เสา ปีเจ็ดสามนี้ละเจ้าอยู่วัดเล่าดอกงาพัก ขอนแก่นเมืองเป็นหลักดอกอยู่สามปีใด ปีเจ็ดหกไปกำจำพรรษาวัดสว่าง อารมณ์เด้อให้จื้อไว้แต่เที่ยวเขื่อนนั่นทีไป บ้านสำโรงไม่ได้ อำเภอสีคิ้วนั่นนครราชสีมา ปีแปดสิบได้พำนักอยู่วัดซ้ายดอกงามบาน หนองบัวเด้อพระคุณท่านจันทบุรีนั่นแค่ มทา ปีสองสองนั่นแม่ป่าวัดเขาน้อยนั่นอยู่เศร้า ท่าแฉลบนั่นละเจ้าตามพระราชบัญญัติ ของพระเหนือหัวสังฆราชเฮาสมัยนั้น เจ้ากรมหลวงวชิระยานวงศ์องค์หลวงเจ้าได้บัญชานั้นคำสั่ง ปูกงมาบางวังได้ไปเทอยู่บ่อเศร้า สองสี่แปดหาเจ้า สองสี่แปดหาเจ้าได้มาหอดเมืองสกล อยู่เสนาชนะฐานบ้านโคกศรีสุพรรณพี ตกมาในสมัยนี้ก็เลยเป็นนั้นวัดใหญ่ สุธิธรรมมาลามหอดพ่อสอแปดเก่าอาจารย์ให้ได้เที่ยวไป ผู้ผ่านเขตอยู่ใกล้นั่นทำใหญ่ดอกของเสือ วัดเดยทำเจดีย์สื่อสมัยขั้นเดียวนี้ ได้เป็นอรหันตีประชาชนได้หุ่มโห ต้องโหบ้านสู่มือกงมาเจ้าได้อยู่นาน พอสอสุนหาทานจึงได้ละสังขารเด้อ สู่อนุปาทิเสสนิพพานใด สิบเจ็ดคือวันที่เดือนตุลาฟ้าห้องสั่ง ฟ้าห้องสั่ง คุณพ่อแม่เฮาเอ๋ย สิริอายุได้หกสิบแท้นั่นหนึ่งไป สามสิบห้านั่นหลวงยายขั้นสินับนั่นพรรษา ปูคงมาไปถึงแห่งนิพพานนั้นไปพ้น แนวที่เหลือเอาไว้คือความดีประดับอยู่ประดับอยู่ ท่านคงมาหลวงปู่ ลาสังขารออกจากลาง นั่นเหลือไว้ แต่สิ่งนี้สีนนในใสล่างเลย โอ้ ย นั่นนะ ละนะ